ครูป้อมโค้ชนางฟ้าสอนวิชาชีวิต NLP ค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้เรื่อง 3 วิธีมีความสุข ถ้าต้องอยู่ร่วมกับคนที่ไม่ชอบเรา วิธีที่ 1 ให้เรารู้ว่านักจิตวิทยาแล้วก็กูรูด้านพัฒนาตัวเองทุกคนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันเลยนะคะว่า 40-50% ของคนในโลกเนี่ย เขาไม่ยังไงเขาก็จะไม่ชอบเราแม้ว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ตาม ข้อ 2 บอกตัวเองว่าเขาไม่ชอบเรา มันเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา พูดกับตัวเองเลยค่ะ คุณไม่ชอบฉันไม่มีปัญหา ฉันก็ไปสมาคมกับคนที่ชอบฉัน ฉันไม่เสียเวลามาคิดหาทางให้คุณชอบฉันหรอก ข้อ 3 อย่าให้เขามามีอิทธิพลเหนือความรู้สึกจิตใจของเรา โดยการเปลี่ยนโฟกัส ว่าเขาไม่ชอบเรามาโฟกัสเรื่องของเราที่เป็นเรื่องสร้างสรรค์ เพิ่มคุณค่าตัวเอง เพิ่มศักยภาพตัวเอง มีความรู้มากมายในเน็ตนะคะ ที่เราสามารถที่จะเข้าไปค้นหาเข้าไป enjoy เข้าไปมีความสุข จนเราจะลืมเวลาไปเลย มีคนมากมายที่เสียเวลาไปกับการคิด ที่จะทำให้คนอื่นชอบ 1 นาทีที่จะคิด มันก็เสียเวลาดีๆในชีวิตของคุณไป 1 นาทีใช่นะคะ ด้วยรักครูป้อมโค้ชนางฟ้าสอนวิชาชีวิตใน NLP ค่ะ ชอบความรู้ดีๆอย่างนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ